สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Pajero มาติดตั้งไฟ daylight นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าทำอะไรบ้างลองมาชมกันนะครับ คันนี้ติดตั้งตัวไฟ Daytime Running Light นะครับ รุ่น Bar GS Welcome Full นะครับ จะเป็นรุ่น Full ระบบนะครับ จะมีระบบ drop แสงเวลาเปิดไฟหรี่นะครับ คันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวไฟวงแหวนตรงรุ่นนะครับ Pajero Sport 8เหลี่ยมนะครับ Daylight ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะติดตั้งไฟ Daylight ตกแต่งโคมไฟ Pajero Sport นะครับ หรือว่าอะไร ไฟหน้าทุกชิ้นนะครับ เรามีบริการให้ครบทุกชิ้นนะครับ ก็สามารถทักแชทไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ ครับที่ร้านเรารับทำไฟหน้าโดยตรงนะครับสำหรับไฟหน้าที่ไม่สว่างอัปเกรดไฟหรือตกแต่งไฟทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ก็สามารถทักแชทมาคุยกันได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ